สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าบรรดาเจ้าหน้าที่อียิปต์ตัดสินใจไม่เข้าร่วมในการจัดหาอาวุธป้องกันแก่ยูเครนเพื่อเพิกเฉยต่อแรงกดดันจากที่สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการบีบบังคับบอกให้อียิปต์นั้นผลิตกระสุนปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กองกำลังของรัสเซียเพื่อที่จะให้ทางด้านอียิปต์นั้นเนี่ยครับดำเนินการในการป้อนอาวุธเหล่านั้นแก่ยูเครนอย่างต่อเนื่องผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐซึ่งไม่ประสงค์เอ่ยนามระบุว่าสหรัฐนั้นยังได้ร้องขออียิปต์จัดหาขีปนาวุธต่อต้านรถถังและระบบป้องกันภัยทางอากาศและอาวุธขนาดเล็กแก่ยูเครนโดยคำขอดังกล่าวเกิดขึ้นในหลายวาระในนั้นรวมถึงระหว่างการพบปะหารือกันระหว่างทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐและประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอันซีซีในกรุงไคโรเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการสนทนากับพวกเจ้าหน้าที่สหรัฐอียิปต์ไม่ได้ปฏิเสธคำขออย่างสิ้นเชิงแต่พวกเจ้าหน้าที่อียิปต์บอกเป็นการส่วนตัวว่าอียิปต์ไม่มีแผนส่งมอบอาวุธให้กับทางด้านยูเครนอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าข้อความนี้จะไม่เข้าไปถึงผู้นำของสหรัฐนะครับโดยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมองในแง่บอกว่าอียิปต์จะยอมช่วยเหลือยูเครนโดยบอกกับทางด้านผู้สื่อข่าวอย่าง Wall Street Journal ว่าการพูดคุยหารือระหว่างสหรัฐอเมริกากับอียิปต์ในแง่ผลประโยชน์ร่วมกันในการยุติสงครามของรัสเซียได้ออกดอกออกผลและกำลังเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอียิปต์นั้นเนี่ยยอมที่จะอ่อนข้อต่อแรงกดดันจากสหรัฐต่อคำกล่าวอ้างที่ว่าพวกเขามีแผนที่จะขายจรวดให้กับรัสเซียทั้งนี้ทางด้านในส่วนของผู้นำอียิปต์นะครับอย่างอันซีซีพยายามทำรงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสหรัฐอเมริกาและกับทั้งทางด้านรัสเซียท่ามกลางวิกฤตของยูเครน โดยทางด้านอันซีซีนั้นปฏิเสธเข้าร่วมโครงการที่นำโดยสหรัฐสำหรับจัดหาอาวุธแก่ยูเครนแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการตามที่สหรัฐต้องการนั่นก็คือการลงโทษรัสเซียด้วยมาตรการการประณามหรือว่าการคว่ำบาตรนะครับ Wall Street Journal นั้นยังรายงานต่อนะครับว่าความล้มเหลวในความพยายามขอแรงสนับสนุนจากอียิปต์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญของความขัดแย้งที่เวลานี้เนี่ยครับกองกำลังยูเครนนั้นกำลังพยายามที่จะบุกทะลวงแนวป้องกันของทางด้านรัสเซียในขณะที่สหรัฐก็พยายามขอแรงหนุนทั้งทางด้านการทหารและการทูตสำหรับในการที่จะให้ช่วยเหลือยูเครนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้การตัดสินใจของอันซีซียังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สมาชิกสภาคองเกรสบางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนระงับเงินช่วยเหลือด้านการทหารของสหรัฐที่มอบแก่อียิปต์ก้อนหนึ่งมูลค่า สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจากงบประมาณช่วยเหลือรายปี หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยอ้างอิงเกี่ยวกับประวัติด้านมนุษยชนในประเทศแห่งนี้นะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับนี่เป็นการออกมาเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ของทางด้านอียิปต์นะครับว่าทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะกดดันอียิปต์ในการที่จะให้ช่วยจัดหาอาวุธมอบแก่ยูเครนในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน